คุณผู้ชมครับวันนี้ เขาพบศพของอดีตนักแสดงแล้วก็อดีตนางแบบชื่อดังนะครับก็คือคุณต่ายมนัสนันท์เสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากป่วยนะครับ ตำรวจที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้ไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในชุมชนวัดเขาแตงอ่อนซอยร่วมบุญหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้เสียชีวิตซึ่งจากการไปตรวจสอบเนี่ยนะครับพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อก็คือนางสาวมนัสนันท์ปานดีหรือต่ายอายุ 33 ปีเป็นอดีตนางแบบแล้วก็เป็นอดีตนักแสดงตัวประกอบชื่อดังอยู่ในสภาพนอนหงายบนที่นอนมือและเท้าทั้งสองข้างมีลักษณะชักเกร็งสภาพศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ และคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงจากการสอบถามเจ้าของบ้านก็คือนายจันทร์กองแก้วอายุ 81 ปีบอกว่าปกติต่ายมนัสนันท์เคยอาศัยอยู่ละแวกบ้านและเดินไปมาอยู่เป็นประจำกระทั่ง ต่ายมนัสนันท์ได้ไปรักษาอาการตามที่มีข่าวล่าสุดเมื่อช่วง 3 วันที่ผ่านมาต่ายได้กลับมาที่ชุมชนแห่งนี้แล้วมาขออาศัยที่พักหลับนอนที่บ้านด้วยความสงสารจึงอนุญาตให้อยู่ด้วย เนื่องจากว่าเธอไปที่ไหนมาไหนก็มีแต่คนรังเกียจแล้วก็ขับไล่ทุกครั้งนะครับ ซึ่งระหว่างที่ต่ายอาศัยอยู่นั้นก็มีอาการเหมือนกับคนป่วย พูดถาม10 คำตอบกลับมา1 คำนะครับแล้วก็มีอาการน้ำลายไหลอยู่ตลอดเวลา
ป่วยตาย
กระทั่งล่าสุดวันนี้ต่ายเนี่ยนอนไม่ตื่นครับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นจนกระทั่งพบว่าเสียชีวิตแล้ว
นั่นแหละ 3 วันทั้งวันเนี้ย
เขาเพิ่งออกจากเรือนจำเหรอ
เอาเดี๋ยวลองฟังเจ้าของบ้านหน่อยครับ
ออกมาหลายวันแล้วออกไปมันก็ไปอยู่บ่อวินถามว่าป่วยตาย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
อืม
เขามาอยู่กี่วันแล้วฮะ 3 วันทั้งวันเนี้ยลาก
อ๋อเขาเพิ่งออกจากเรือนจำเหรอ
ออกมาหลายวันแล้วออกไปมันก็ไปอยู่บ่อวินถามว่ามึงอยู่ที่ไหนมาบอกอยู่บ่อวิน บ่อวินเขาไม่ให้อยู่
อืม
ไม่ให้อยู่ก็อ้าวว่า ไปบ้านเปียก็อยู่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ไม่ได้ไม่มีใครให้อยู่เขารังเกียจ
ไม่ค่อยดีอะนะ
ครับสติไม่ค่อยดี ป่วยตาย
ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงนะครับบอกว่าช่วง
แค่นั้นแหละ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นต่ายมนัสนันเดินไปมาในชุมชนสภาพเหมือนคนป่วยเลยตัวสั่นอยู่ตลอดเวลานะครับ
มาหลายวันแล้วออกไปมันก็ไปอยู่บ่อวินถามว่าอยู่ที่ไหนมาบอกอยู่
แล้วก็มีอาการน้ำลายไหล ก่อนที่จะมาพบนอนเสียชีวิตในวันนี้เนี่ยนะครับอันนี้ตอนสมัยที่ยังเป็นนักแสดง หน้าตาดีหน้าตาน่ารักคนหนึ่งแต่ว่าก็ตอนหลังเนี่ยมีเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ชีวิตเนี่ยตกต่ำลงไปนี่นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปชันสูตรพลิกศพนะครับซึ่ง
ไม่ไป
สันนิษฐานว่าเกิดจากอาการป่วยทำให้เกิดจากอาการ
แล้วแตงโม
ทำให้เกิดการชักเกร็งจนกระทั่งทำให้เสียชีวิตนะครับ ขณะเดียวกันก็นำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อรอญาติรับศพบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาต่อไป สำหรับต่ายมนัสนันท์เดิมเป็นคนจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับหลังจากเรียนจบก็ได้รับโอกาสในการแสดงภาพยนตร์ดังหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นแสบสนิทศิษย์สายหน้า โกยเธอโยมแล้วก็ยังมีงานเดินสายร้องเพลงตามสถานบันเทิงต่างๆในกรุงเทพเคยเป็นคนที่มีรายได้เนี่ยหลักหลายแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับ ในช่วงที่ชีวิตนั้นโด่งดังนะครับก่อนที่จะมา ต้องคดีเสพยาเสพติดนะครับโดยต้องคดีมาแล้ว2ครั้งแล้วก็เคราะห์ร้ายประสบอุบัติเหตุถูกรถชนทำให้มีอาการหลงหลงลืมลืมหลังจากนั้นต่ายก็กลายเป็นผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตนะครับแล้วก็เคยก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยหลายครั้งเคยถูกจับคดีลักทรัพย์ที่ตลาดนัดกลางเมืองศรีราชา เคยก่อเหตุลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ทรัพย์สินของชาวบ้านจนกลายเป็นข่าว ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาอยู่เนืองๆนะครับ จนกระทั่งล่าสุดก็เป็นเรื่องเศร้า ก็ ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับจากไปก่อนวัยอันควรนะอายุเพียง33 ปีเท่านั้นเอง นี่นะครับ